แน่นอนครับว่าการเล่นบาสเกตบอลเนี่ยต้องใช้ลูกบาสเท่านั้นถึงจะดีที่สุด แต่ว่าน้องเปรมกับน้องธนาช่างสงสัยเนี่ยยังไม่หยุดคิดแค่นั้นครับ
และถ้าเราใช้ลูกบอลอื่นๆมาช่วยแทนลูกบาสล่ะ
มันจะยากหรือง่ายขึ้น
รอบแรกเราจะลองชูตลูกบอลแบบต่างๆด้วยวิธีการแบบการชูตบาส รอบสองนี้จะโยนแบบไหนท่าไหนก็ได้ที่คิดว่าน่าจะทำให้บอลนั้นลงไปในห่วงให้ได้
พี่คิดว่า ลูกลูกไหนเนี่ยแทนจะแทนลูกบาสได้บ้างครับ
ก็จากที่ดูนะครับทั้ง น้ำหนักขนาดแล้วก็พื้นผิวก็ จะมีลูกอย่างเช่นวอลเลย์บอลลูกฟุตบอลเนี่ยครับที่มีความขนาดใกล้เคียงกับลูกบาสทำให้มีการ control บอลได้ง่ายขึ้น ต่างกับพวกลูกปิงปองลูกกอล์ฟอย่างเงี้ยครับ ก็แบบว่าจะลูกขนาดเล็กแล้วก็พื้นผิวนี่จะลื่นทำให้การครอบครองบอลไม่เหมือนลูกบาสครับ
น้องออโต้คิดว่าใช้ลูกบอลยางเนี่ยแทนลูกบาสได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำไมอะครับ
ลูกส่งครับ
รูปทรงมันกลมและเล็กกว่าใช่ไหม
ครับ
อันไหนถนัดกว่ากันนะครับคิดว่า
ลูกบาส
ลูกบาสถนัดกว่าเพราะว่า
ลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่ น้องธนาคิดว่าใช้ลูกกอล์ฟเนี่ยแทนลูกบาสได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกมันเล็กกว่าแล้วก็ขนาดพื้นผิวอะไรเงี้ยมันไม่เท่ากัน
แล้วถ้าเราเลี้ยงลูกกอล์ฟเนี่ย มันจะง่ายกว่าลูกบาสไหม
มันต้องมันต้องยากกว่าอยู่แล้วเพราะมันลูกเล็กกว่า
ลูก
พื้นผิวก็ไม่เหมือนกัน
เราใช้ลูกเทนนิสในการแข่งได้ไหม
ได้ครับ
อันไหนดีกว่ากันนะครับ
ลูกบาสครับ
ลูกบาส
เพราะลูกลูกเทนนิสมันเล็กครับ
ลูกเทนนิสมันเล็ก
น้องเปรมคิดว่าใช้ลูกบอลลมเนี่ยแทนลูกบาสได้ไหมครับ
ผมคิดว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกบอลลมเนี่ยครับเวลาชูใช่ไหมครับมันจะเบาอ่ะมันอาจจะปลิวไปที่อื่นได้อ่ะแต่เนี่ยครับมันจะหนักบางครั้งส่วนมากมันจะเข้าอ่ะ
อืมแล้วคิดว่าพื้นผิวในการจับเนี่ยมันเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวนะครับเพราะอันเนี้ยครับเวลาจับอะครับมันจะเหนียวเหนียวอะครับมันจะแบบไม่หลุดมือง่ายอะครับแต่อันเนี้ยครับมันจะแบบลื่นๆนะครับใช่ครับมันจะยากกว่าครับ
โดยปกติแล้วลูกบาสเกตบอลขนาดมาตรฐานที่นิยมใช้กันก็คือลูกบอลเบอร์เจ็ดที่มีขนาดเส้นรอบวง เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ถึง เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร และมีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งมีขนาดที่เหมาะมือสามารถลอดห่วงได้ และน้ำหนักของลูกบาสเกตบอลนั้นยังมีประโยชน์ต่อการชูตเป็นอย่างมาก เพราะหากลูกเบาไปเราจะควบคุมทิศทางได้ยากและลูกจะปลิวไปตามแรงลม หรือถ้าหากหนักเกินไปก็จะทำให้โยนลูกขึ้นไปสูงๆได้ยากครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในกีฬาและยังได้ออกกำลังกายด้วย ดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ กีฬายังทำให้สนุกและมีเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ
เห็นด้วยเลยธนา คอยดูนะเฟรมโตขึ้นอ่ะจะเป็นนักบาสแบบพี่เติ้ลให้ได้
งั้นก็ต้องขยันฝึกซ้อมนะทุกคน พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้ครับ